็บวชภรยาอนุมัติสิบห้าวันเพราะลูกคุ้นสองเดือนก็เลยเอางี้ลวกันผ้าเหลืองมันก็คือผ้าเหลืองอะนะ,อะผมก็เลยซ้อมล่วงหน้าสามเดือนเลยอโอ้ผมมองว่าวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันร้อยปีที่ผ่านมาเป็นวิทยาศาสตร์เก่าและผิดพลาดเยอะมากเราโดนหลอกกันมาหมดในช่วงร้อยปีที่ผ่านมา,าผมด้วยเหรอจย์ เช่นเช่นถ้าดูหนังเรื่องแมทริกซ์นะมันคือฉากไหนรู้ไหมสมิธมันคือกิเลสหรกไหมตอนที่ตอนที่สมิธยิงปืนอ่ะไอกระสุนนี่แหละคือความคิดพอวางปุ๊บมันหล่นเลยนะกระสุนในเรื่องแมทริกซ์หลังยิงมาเป็นปืนกลก็จะจับได้ปุ๊บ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 เนี่ยฮะนี่คือวิบัสสนาง่ายๆเลยได้บวชกี่วันครับวางแผนไว้ยังไงบ้างจริงๆแล้วบวชภรรยาอนุมัติ15วันครับพอลูกคุงสองเดือนแล้วก็ก็เลยเอา้แล้งกัน ผ้าเหลืองมันก็คือผ้าเหลืองนะผมก็เลยซ้อมล่วงหน้าสามเดือนเลยโดยการอมือเดียวทําวัดปฏิบัติให้เหมือนพระเลยมานนั้นแหละไม่ได้ใส่ผ้าเหลืองอ่ามือเดียวไม่ได้โกนนไม่ต้องโกนพัะสอนสืออยู่คแล้วเดินทุกเก้าเนี่ยพุทโทหมดเลยก็คือเรียกว่าปฏิบัติมามาในระดับหนึ่งค่อนข้างคล่องแล้วล่ะซ้อมก่อนแล้วไปบวชแล้วไม่เหมือนพอไปบวชแล้วก็ปรากฏว่าพอเห็นกุฏิแล้วมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ อยู่ๆมันมีแรงบันดาลใจพุ่งขึ้นมาว่าต้องอยู่กดรดกับมูงอะ<ช>่ะไม่อยู่อาคารไม่อยู่บ้านออไม่อยู่<อ>กุฏิ<ช>อาจาร์อ่านเรื่องวัดป่ามาตลอดเนี่ยใช่ไหมเออต้องแบบมันต้องมีเหตุผลที่ทําไมเ,เกจิท่านถึงต้องออกไปอยู่ในป่าใช่ผมอ่านแล้วผมมีความเห็นว่าการเรียนรู้ในโลกเนี้ยมันต้องลงมือทำอํำหากเป็นเรื่องมีเป็นประโยชน์เป็นกุศลนะครับอ่านสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำเก้าสิบเลยแล้วก็กลับมาหาครูบาอาจารย์ หลวงปู่จันทาท่านก็จะรอผมผมก็จะขึ้นไปบนดอยเล็กๆที่พิจิตรอ่ะก็ขึ้นไปตอนตอนเย็นใช่ไหมเช้าก็ลงมา,ามาสอบอารมณ์กับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็จะถามถามคถาม,ถามแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่เราขึ้นไปนี่ไปปักกรดที่ไหนฮะถ้าบนยอดดอยฮะซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าผีดุมากอะไรเงี้ยมีพระถูกไล่ลงจากเพี้ยนไปก็เยอะแยะเลยช<ะ>าวบ้านเขาขู่กันใหญ่อะ,ะ,ะว่าหลวงพี่ด็อกเตอร์แน่ใจนะหลวงพี่ด็อกเตอร์เขาบอกว่า ชัวว่ากลัวสิวั้ทไปไปไปปัดกดก็พุทโททั้งคืนไม่หลับไม่นอนทั้งคืนก็ตั้งใจฝึกอย่างเดียวก็กลัวนะกลัวเหมือนกันแต่ฝึกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆก็โอเคครั้งไหนที่ที่ถือว่าเป็นการรู้สึกว่าเราประสบความสําเร็จในป่าช้าช่วงนั้นเป็นข้าม Y2K พอดี คืนนั้นผมตั้งใจว่าถ้าหากข้าพเจ้าฝึกแล้วไม่ค้นพบสัจธรรมนางพุทธศาสนาเนี่ยข้าพเจ้าจะยอมตายบนยอดดอยเลยบอกกับตัวเองไว้อย่างนั้นคือไม่นอนตรงนั้นเป็นป่าช้าก็เป็นยอดดอยธรรมดาครับก็ตั้งใจไว้กันเลยนั่นคือเป้าหมายอาจารย์คือจะขอเดินจงกรมทั้งคืนขอบรรลุธรรมเลยแหละถ้าไม่นั่นก็จะไม่บรรลุธรรมนี่หมายความว่าก็อันไหนค้นพบความหมายของชีวิตค้นพบเด็ดขาดไปเลยก็จะไม่ลงจากเขาเลยแล้ว หลวงปู่ก็ด่าเลยท่านบอกว่ามาเดียวจะตกใจเลยเยเกินไปมาแป๊บเดียวจะเอาแบบมันมาเรียนห้าวันจะปริญญาเอกเลยหลวงปู่บอกเกินไปจะสร้างจรวดตั้งแต่วันแรกมาเริ่มเรียนเลยพ่อบอกสุดโต่งเกินไปให้อยู่ตรงกลางให้มันพอดีให้สบายๆแล้วก็ห้ามขึ้นเขาแล้วให้มันนอนอยู่หน้ากุฏิเนี่ย คนพบครั้งใหญ่่นแหละสุดท้ายคือเราค้นพบได้อยู่ดีว่า,วาสุดท้ายาผมก็เลยนั่งสมาธิตอนกลางวันแล้วก็ได้ชาในระดับหนึ่งแหละเริ่มเข้าใจเลยมากขึ้นอได้ชาได้สมาธิดีมาก<ะ>ครับก็ปิง๊งเลยอ่ะปิง๊งไหมมันตอบคําถามที่ตอนอยู่อเมริกาไหมฮะโอโ้โหจะเป็นคนศา<อ>สนาพุทธเนี่ยสุดยอดกล่าไม่ได้นะพราะัก็ค้นพบแล้วหลวงปู่ก็บอกว่าดีแล้ว ก็เลยบอกหลวงปู่งันผมไม่ศึกแล้วการขอเป็นพระช่วยชีวิตเลยเพราะผมเห็นคําตอบแล้วครับว่านี่คือคําตอบที่ถูกต้องแล้วตาราเล่มใดในโลกนี้ก็มีอธิบายตรงนี้ได้พูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจจากจากสายตาของคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์จริงๆเลยเนี่ยอาจารย์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์แท้ๆเนี่ยมาค้นพบศาสนาพุทธในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจารย์มองไงฮะโอ้ผมมองว่าวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันร้อยปีที่ผ่านมาเป็นวิทยาศาสตร์เก่าและผิดพลาดเยอะมาก เราโดนหลอกกันมาหมดในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาผม<ง>ด้วยเหรออาจารย์เช่นเช่นเช่นว่าใช่นะแปลว่าสมัยใหม่ไม่เป็นอย่างนี้แล้วโอ้โหคนละเรื่องเลยนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นโบมหรือจะเป็นไอสไตล์อะไรพวกนี้เขาเป็นน<ช>ิวเอนส์เป็นวิทยาศาสตร์ใหม่หมดเลยวิทยาศาสตร์เก่านี่จะแบ่งอะไรที่มันเป็นแบ่งแยกอะแบ่งแยกเช่วิทยาศาสตร์ยกตัวอย่างเช่นนิวเคลียสใช่ไหมอันนี้อิเล็กตรอนอมีนิวเคลียสมีนิวเคลียสมีอิเล็กตรอนแล้วมันต้องอยู่ตรงข้ามกัน ใช่ถูกใช่อิเล็กตรอนวิ่งไปวิ่งมาก็เราเคยเห็นโมเดลที่มันเป็นก้อนเลยเป็นเ็กเม็ดอ่ะเหมือนดาวเคราะห์นเงี้ยแต่ว่าเป็นระดับอตอมมันไม่เป็นอย่างนั้นเหรออาจารย์ก็แค่นักวิทยาศาสตร์สองสองสองสามคนมันเจอมันบอกว่าอย่างนั้นใช่แล้วเราก็เปลี่ยนการหมดเลยแต่พว่ผมนาซ่าไม่ใช่ผมก็มองว่าอ้าวแล้วช่องว่างระหว่างนิวเคลียสอิเล็กตรอนนั้นคืออะไรระหว่างนิวเคลียสอิเล็กตรอนคืออะไรก็ใช่ครับไม่ได้สอนทพราะฉนนไม่สอนเรากล้ายกมือถามครูไหมแล้วมันวิ่งได้ไง มันเอาแรงจากไหนมาวิ่งไปวิ่งไดท้ายคําตอบใหม่พบเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นรูปประทรมแบบนี้ครับจริงๆแล้วมันกระพริบเกิดดับมีแล้วมันไม่มีที่มันไปอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยแล้วสร้างรูปให้เราเห็นเนี่ยมันกําลังอยู่โหมดกลัวโหมดต่อสู้เราเพราะเราเอาเครื่องมือไปวัดมันมันก็เหมือนมวยอ่ะใครมาก็ตั้งสแตนอย่างเงี้ยแต่พอเราไม่อยู่มันก็ใครไปยืนอย่างงี้ทั้งวันเน่ยใช่ไหมมันก็เลิกคลายตัวออกคือคือการที่เราไปวัดก็ไปกวนมันละ คุณเข้าไปควรระบบเขาเขาก็เลยฟอร์มตัวในท่าที่ป้องกันตัวเองอ๋อจริงๆโมเลกุลไม่ได้เป็นอย่างนั้นเหรอครับไม่ได้เป็นมันเป็นยังไงครับมันมีแล้วมันไม่มีเกิดตายเกิดตายเกิดตายในเวลาที่สั้นมากๆครับเป็นล้านล้าครั้งต่อวิซึ่งพระพุทธเจ้าพูดตรงนี้ไว้แล้วพระพุทธเจ้าเจอตั้งสองพันปีก่อนแล้ว,ลวคือวิทตรเรายังมาสอนผิดอยู่อีกใช่ ก็ตัวนี้ฝรั่งต่างชาติก็ถือพุทธเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับคือวิทยาศาสตร์ก็ค่อยไล่ทันศาสนาว่าใช่ใช่อ้าวอธิบายสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกได้แล้วเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องๆเข้ามาแล้วมาที่ชายขอบนะเรื่องมาชายขอบแต่ระบบการสอนมันก็ไม่พอมันต้องเป็นระบบปฏิบัติถูกไหมต้องต้องเผาหลักสูตรทิ้งหมดเลยเพราะมันสูงเกินกว่าที่จะมาบอกเล่ากันได้เพราะเราใช้ระบบจําแล้วก็มาสอบไงอาจารย์พอผมสงสัยพออาจารย์ ได้ได้บวชเรียนได้เข้าใจอะไรบางยอย่างเข้าไปในเนี่ยสองเซนจากหน้าอกเข้าไปได้ได้แล้วเนี่ยมันต่างไหมครับมองชีวิตที่ผ่านมากับ<ฮ>ชีวิตที่จะไปต่อจริงๆแล้วหลวงพ่อกล้วยที่ขอนแก่นเนี่ยที่ในป่าช้านะ่ะมาทําให้ผมเดี๋ยวอาจารย์ไปขอนแก่นอีกทีใช่แล้วตรงนั้นมันได้แค่ชานึ่งนะชาญมันแปลว่าสเตช,นนะชนันอ่ะชาญมยจากคำว่าชาญชลานะมันแค่สเตชนนะันอ่ะมันยังไม่ได้ปัญญานะถ้าจะได้ปัญญามันต้องไปเห็นความคิดเห็นวิปัสนาญาณเนี่ย ก็โชคดีก็ไปเจอหลวงพ่อพกล้วยที่ขนแก่นหลวงพ่อกล้วยก็สอนว่าให้เลิกให้เลิกนั่งสมาธิให้เลิกปิดตานั่งสมาธิ<ม>ให้ให้เห็นความคิดที่ปูงแต่งในป่าชา้าให้จับความคิดให้ได้โหปิ้งเลยไอปูงแต่งคือเรากวนนู่นกวนี่<ช>เราเราเรา,<ช>เราเข้าใจตัวเองตีหนึ่งตีสองในป่าช้าแบบอีสานที่มืดมืดแล้วก็หลุมศพใช้ดินพุนๆอย่างเงี้ยเป็นสิบศพเรียงอยู่เงี้ยไปอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแค่ใบไม้หล่นอันนึงเราก็ โหหนังผีขึ้นแล้วนึกภาพอจันึกภาพออกถ้าดูหนังเรื่องแมทริกซ์นะมันคือฉากไหนรู้ไหมสมิธมันคือกิเลสหรอกไหมตอนที่สมิธยิงปืนอ่ะไอ้กระสุนนี่แหละคือความคิดตอนมหม่ยนีโอนีโอหลบเอาเนี่ยนีโอจันไอ้จับนั่แหละคือวิปัสสนาญาณคือมันเริ่มไวขึ้นพอที่จะทำความคิดปรุงแต่งอันแรกอ่ะคุเราเห็นเห็นของอันนึงปั๊บเนี่ยของ เราจะอยากจะได้เนี่ยไอตัวอยากได้มันเป็นความคิดเป็นกระสุนต้องจับปุ๊บไม่ใช่ของของเราแล้วก็วางให้ทันพอวางปุ๊บมันหล่นเลยนะกระสุนในเรื่องแมทริกซ์หลังยิงมาเป็นปืนกลก็จะจับได้ปุ๊บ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 เนี่ยฮะนี่คือวิบัสสนาง่ายๆเลยง่ายเลยแล้วพออาจารย์ได้ได้ได้ปฏิบัติแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ยังทําเรื่องที่ปรึกษาอยู่อหลังค้นพบเลยที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนยังไงฮะก็เริ่มไปศึกษามากขึ้อเผอิญโชคดีปูนซีเมนไทย SCG เนี่ยเขาจะมาทำทางด้านซอฟต์ไซส์แมเนจเมนต์